หว t o u ิกท่านสวัสดีค่ะทุกคนเจสเบิร์กขอบุลิปยิ o อกว่าทุกคนคงสบายดีนะคะแต่เย่เ t ร็จแ e s วช่วงเดโมเชต d โนเ ë ลถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะแล้วก็เป็นเทศกาลที่มีตลาดคริสต์มาสนั่นเองเป็นที่แม้อยู่นะคะตลาดก็เปิดแล้ววันนี้แต่ยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะก็ไม่สามารถเข้าชมวิลเลจได้ แต่ก็สามารถเดินชมพื้นที่รอบๆตลาดได้นะจ๊ะนี่แน่นอนค่ะว่ามาตลอดคริสต์มาสก,ก็ต้องมาชิมไวน์ร้อนนั่นเองนะจ๊ะว่าโชซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะมีทั้งไวน์ขาวและไวน์แดงจ๊ะนี่ไม่ยืนต่อคิวซื้อนะจ๊ะ ก่อนหนะ้านี้ก็จะมีคุณป้าสองท่านมาซื้อคนละแก้วแก้วละสามยูโรจะมีไวน์ขาวและไวน์แดงฟ้าชืคู่เฉยฟ้าชื่อลงนี่คนขายก็ก็ให้ชิมนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยไม่เคยกินไวน์ขาวร้อนเลยอาชิมแล้วโอเคจัดก็ใช้แก้วเดิมนั่นแหละตักมาเลยจ้าสามยูโรจะยี่สิบงทิลิตนะคะก็สองร้อยมลนั่นเองสามยูโรจ่ายไปก็ต้องจ่ายอีกหนึ่งยูโรนะคะเป็นค่าดิโพซิตแก้วเอาไว้นะถ้าเราไปคืนก็ได้แก้วคืนเอ้ยไม่ใช่ได้ตักคืน